To do. So I'll summon the Morphing Jar to this plane and put an end to their pathetic whining.
สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม YUGIOH GX Tag Force สาม กันนะครับผมนะ ก็คลิปนี้มา สอง วันติดเลยนะ เพราะว่าเป็นเรียกว่านะเป็น Super Thanks นะของน้องนะครับผมนะมาเข็มนะนะครับผมนะที่ส่ง Super Thanks มา หกสิบเก้า บาทว่าอยากดู deck การ์ดหมดมือด้วยใช่ไหมอ่ะวันนี้เราก็เลยจัด deck มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าได้ดูแบบสอง deck ติดในสองวันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ ก็เอาเข้าจริงๆนะ deck นี้นี่เป็น deck deck หนึ่งที่ถ้าพูดกันตามตรงเลยผมอาจจะเล่นไม่เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็พยายามเล่นละกัน เพราะว่าผมเห็นใน Master Duel นะ ถ้าจะไม่ผิดเลยนะครับผมนะ deck deck นี้นี่คือมันต้องใช้พวกการ์ดแบบเอฟเฟกต์ออกนอกเกมอะไรประมาณนี้ แต่ผมจะพยายามที่จะรำให้ได้ละกันนะครับผมนะแบบ first turn kill นะฮะ แต่ถ้า first turn kill ไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะมี turn ที่สอง turn ที่สามนะ อาจจะต้องแบบยอมเจ็บตัวเล็กๆ น้อยๆนะ แต่ว่าให้คู่ต่อสู้นะครับผมนะการ์ดหมดมือนะ โดยที่แบบว่าจั่วขึ้นมาไม่ได้แล้วก็แพ้ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็หลักๆครับเราจะต้องมี สาม สมุดนี้นะครับผมนะ Book of Eclipse นะครับผมนะ เอา monster ที่หงายหน้านะครับผมนะ คว่ำนะ แล้วก็พอจบ End Phase นะครับผมนะ monster ที่คว่ำหน้าของคู่ต่อสู้นะครับผมนะจะถูกหงายหน้าขึ้น แล้วก็เรียกว่าฝั่งคู่ต่อสู้จะสามารถ draw การ์ดได้หนึ่งใบนะครับผมนะต่อการ์ดที่นะจั่วอ่า monster ที่คว่ำทั้งทั้งหมดนะฮะแบบสมมติว่า monster ของคู่ต่อสู้คว่ำสามตัวใช่ไหมก็จะจั่วเพิ่มได้สามใบอะไรประมาณนี้นะครับ Book of Moon ครับนะหงาย monster นะครับอ่าเรียกว่าคว่ำ monster หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่นะครับผมนะ Book of Taiyou ครับเอา monster ที่คว่ำหน้าหนึ่งตัวครับหงายหน้าขึ้นนะฮะเราต้องมีสามสมุดนี้นะครับผมนะที่จะมาใช้กับ main deck นี้นะปิดชีพการ์ดบนมือครับแฮอ่าการ์ด Destruction นะก็คือทิ้งการ์ดตามจำอ่าทิ้งการ์ดหมดมือนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดตามจำนวนมือมือที่เราอ่ามือที่เราทิ้งนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะ Club of Ace ครับทอยเหรียญนะฮะออกหัวเราได้ draw สองฮะออกก้อยคู่ต่อสู้ draw สองนะฮะก็คือต้องแช่งให้คู่ต่อสู้ได้นั่นแหละ ถึงจะได้ทิ้งการ์ดเยอะๆนะครับผมนะ Dark World Dueling ครับจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับผมเนาะ Gravity Bind ฮะอันนี้เอาเอามาเผื่อไว้เฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับ Hand Destruction ครับผมนะ ทิ้งสองครับเพื่อจั่วสองนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Magical Mallet ครับ Magical Mallet ก็คือเอาการ์ดนะครับผมนะกลับเข้า deck นะครับผมเนาะก็กี่ใบก็ได้นะครับผมนะแล้วเราก็จะจั่วการ์ดได้ตามจำนวนเอาการ์ดที่กลับเข้า deck นะครับผมเนาะ Magician Stone ครับ Excavation นะครับผมนะ Excavation นะทิ้งการ์ดสองใบครับเพื่อเลือกการ์ดเวทมนต์จากในสุสานครับขึ้นมือได้หนึ่งใบนะ Mirror Force ฮะเอามาเผื่อเฉยๆ Morphing Jar ฮะตัวหลักประจำคลิปนี้นะแต่ว่าจริงๆนี่มันต้องมี มันจะใช้ได้แค่ตัวเดียวมั้งนะถ้าจะไม่ผิดเลยนะ Morphing Jar นะเพราะว่าการ์ดนี่มันเป็นการ์ดที่เหมือนโดน limit นะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็น patch ที่ผมเรียกว่านะครับผมนะเป็น patch โกงนั่นแหละนะครับ Morphing Jar นี่จะเป็นในส่วนของคู่ต่อสู้นะทิ้งการ์ดหมดมือเพื่อจั่วห้านะครับผมเนาะ คือเอามาสามใบไว้เผื่อไว้นะฮะคือใน Master Duel นี้รู้สึกว่าจะปลด limit แล้วใช่ไหมปลด limit แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าใน ภาคนี้นะครับผมเนาะ Morphing Jar นี่จะต้องเป็นการ์ดที่โดน limit นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเราอาจจะต้องเอาพวกไหอื่นๆมาแทนนะฮะพวกอย่างการ์ดไหอ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ถ้าผมจะไม่ผิดเลยนะมันจะเป็นพวกอ่าการ์ดที่เป็นแบบ Fiber Jar Fiber Jar นี่ก็โดนแบนมั้งถ้าจะไม่ผิดนะการ์ดเน้นนะครับผมนะแต่ก็ จะเป็นแบบ Meta อ่าถ้าถ้าผมจะไม่ผิดเลยมันจะมีการ์ดหนึ่งอ่ะที่ เพราะแต่ภาคนี้น่าจะโดนแบนนะมั้งนะฮะที่เป็นแบบว่า flip ออกมาแล้วทำลายการ์ดทุกใบอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเราไม่มีอ่าเรียกว่าเรามี patch นี้นะฮะเราก็ใส่มาสามใบเลยสำหรับ Morphing Jar นะฮะแต่ถ้ามีเผื่อก็พวกแบบพวกเอาการ์ดออกนอกเกมนะฮะไอตัว Necroface อะไรประมาณเนี้ยเออใส่ตัวนั้นมาแทนก็ได้นะครับผมนะแต่ก็ต้องระวังการ์ดที่แบบ Metamorphose เนี่ยแหละมันต้องมันต้องมี Metamorphose ไว้นะฮะที่เป็นตัว main ดักเออ main หลักของคลิปนี้นะครับผมเนาะ หรือไม่งั้นก็นี่ฮะ Needle Worm นะเอาการ์ดห้าใบจาก top deck ของคู่ต่อสู้ครับออกนอกเกมนะการ์ดนี้จะเป็นการ์ด flip นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Raigeki ฮะเอามาเผื่อเฉยๆ Reload ครับเอาการ์ดที่อยู่บนมือทั้งหมดของเรานะฮะกลับเข้า deck และจั่วตามการ์ดที่เราเอากลับเข้า deck นะครับผมเนาะแล้วสุดท้ายก็จะเป็นไซโคนนะที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็สั้นๆง่ายๆก็คือถ้าเราต้องอ่าเราจั่ว Metamorphose มาได้ก็คือเรา flip ใช่ไหมพอเรา flip เสร็จปุ๊บครับผมนะเราก็จะต้องนะเอาต้องมีการ์ดเนี่ย Book of Taiyou ฮะเพื่อที่จะ flip หงาย flip หงายขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับผมนะถ้าเรามีการ์ดในส่วนของ Book of Moon Book of Moon นะครับผมนะ เราก็จะ flip กลับเข้าคว่ำเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วมันก็จะเป็นวน loop นะครับผมนะ ถ้าการ์ดไอ้พวกนี้ลงสุสานหมด เราก็จะใช้เนี่ยแหละหินเวทมนต์นะ เพื่อที่จะทิ้งสองจั่วนะการ์ดพวกเนี่ย การ์ดพวกสมุดอะไรพวกนี้มานะครับผมเนาะ ประมาณนี้ละกัน ก็ลองเดี๋ยวลองดูกันในคลิปนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็รอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับผมนะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ จะเป็นอย่างไร let's go กันเลยดีกว่าครับผม
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งวันไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
มาตาแรกกันเลยดีกว่าครับ เจอกับจินโซฮะ หรือว่าไซโคช็อกเกอร์นะฮะ วิญญาณของนะ monster ที่ น่าจะเป็น season แรกนะของ จี เอ็กซ์ นะฮะ ที่มีไซโคช็อกเกอร์นะมาโผล่มาให้เราได้สู้กันนะ มา โอ้โห มาถึงจั่วการ์ด จั่วการ์ดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องเอา Magical Mallet แหละนะ สับการ์ดกลับเข้าไปให้หมดนะ ดูจากทรงแล้วการ์ดแต่ละใบเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอา เอาการ์ดหมดไปเถอะไป ไปให้หมดไปให้หมดไปเออ นะครับผมนะ มาจั่วขึ้นมาใหม่อ่าก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมเลยนะฮะไปเอากลับเข้า deck ไปอีกรอบนึงครับ นะ โอ้โห เรียกว่าตาแรกนี้การ์ดเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำไปเล่นไปนะครับ มาจั่วมาอีกอ่าคราวนี้เมตามาพอร์ตมาแล้ว เซตคว่ำนะ เราต้องเซตคว่ำนะครับ เพื่อที่จะ อ้าว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เราไม่มีการ์ดไอ้นี่เลยเหรอฮะ ไอ้ Book of Tayo Book of Moon อะไรพวกนี้ไม่มีเลยเหรอ โอ้ตายละ งั้นเราต้อง อ่ะปลิดชีพการ์ดบนมือเลยละกันฮะ ฝั่งนู้นทิ้ง แต่เราไม่มีทิ้งไง เราก็ต้องจั่วใช่ไหม อ่ะ จบ turn ไปก่อนตาแรกฮะ แย่แล้ว ตาแรก โอ้โห ต้องบอกว่ามันต้องมีการ์ดแบบนะ Book of Tayo นะ ซึ่งเป็น main หลักนะฮะ อ้าว ฝั่งนู้นมีเมตามาพอร์ตมาตีเหรอ เอา Snipe Hunter เอาตายแล้ว Snipe Hunter นี่คือ มันจะทำลาย monster เราใช่ไหม งั้นเราจับคว่ำไปเลยละกันฮะ จับคว่ำอ่ะ Book of Eclipse ฮะ เอาคว่ำให้หมดนะ คู่ต่อสู้หรือว่าของเรามันก็คือคว่ำหมดได้นะครับ มา คว่ำไปซะไป เออ อย่างน้อยๆคือไอ้ monster นะ เอา โอ้โห ทิ้งห้า นี่มันยังจะ เอฟเฟกต์มันยังต่อต่อเนื่องได้อยู่นะ Book of Eclipse นะฮะ มาฝั่งนู้นก็หงายครับ อ่ะ เอฟเฟกต์ของเมตามาพอร์ตฝั่งนู้นครับ ก็จะจั่วห้านะ ทิ้งหมดจั่วห้าครับ อ่า โอ้แต่ว่าการ์ดเราก็ไม่ไม่ดีนะ จั่วได้มาใหม่นี่ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เอาเป็น Needle Worm อ่า ยังไงดีเนี่ย เรามี Book of Moon สองใบฮะ เออเอาเป็นอะไรได้มั่งวะเนี่ย reload ไปไหมนะ หรือว่า อ่ะ เซต Needle Worm ไปก่อนแล้วกันฮะ จากนั้นก็ reload ฮะ เอาเปลี่ยนการ์ดบนมือซะหน่อยสิ อ่ะ เปลี่ยนการ์ดหมดมือครับ จั่วมาอีกห้าอ่า คราวนี้ Book of Taiyou มาแล้ว แล้วก็ Book of Eclipse นะฮะ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น เอาเป็น Book of Taiyou ก็ได้มั้งนะ หรือว่าเซตคว่ำไปก่อน คว่ำฝั่งนู้นไปก่อน แล้วก็ให้ฝั่งนู้นมันหงายมาใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าในนี้นี่คือ อ่ะ <laughs> Dark World Dealing ฮะ ทิ้งหนึ่งจวนหนึ่ง ไอ้จวนหนึ่งแล้วก็ทิ้งหนึ่งนะฮะ งั้นเราทิ้งเป็นอะไร ทิ้งไลเกคินะ ทิ้งไลเกคิหรือ Book of Taiyou Book of Taiyou นี่คือ main หลักของเราเลยนะกาอ่าคลิปนี้นะ แต่ว่าเราทิ้ง Book of Eclipse ไปฮะ จากนั้นก็ อ่า โอ้โห ไลเกคิไปเลยแล้วกันฮะ โอ้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ อันนี้คือผมเล่นไว้ก่อนแล้วนะ แล้วค่อยมานั่งพากย์เสียงคลิปนะฮะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work ไหมไง มา Book of Taiyou ครับ หงาย นี่ ก็คือเอา Needle Worm ฮะ ฝั่งโน้นก็ต้อง mill การ์ดทิ้งฮะ ห้าใบ จริงๆ คือเราสามารถที่จะนะ เรียกว่าใช้ Book of Eclipse นะฮะ เพื่อที่จะเซตฝั่งนู้นนะ แล้วก็เปิดหงายในส่วนของ Book of Moon อีกที ไอ้ Book of Moon เออ เรียกไปเรียกมาก็ชักจะงงๆแล้วนะ เออ ก็ดู อันนี้น่าจะเป็นตาแรกๆที่ผมอาจจะเล่นผิดไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมนะ ก็ดูกันไปแล้วกันนะ อ่ะ ฝั่งโน้น Plasma Zone ฮะ monster เผ่า อ่า monster ธาตุมืดนะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อยห้า พลังตั้งรับ ลดลง สี่ร้อยเนาะ มาฝั่งเราไม่มีการ์ดลงครับ ยังไงเราก็ไม่เซต เราก็ไม่มีการ์ดหงาย Needle Worm นะ เราเราก็ลืมหงายด้วยนะ Needle Worm ฮะ Dark World Dealing กับ Hand Destruction เอา Dark World Dealing ก็ได้มั้ง เอายังไงดี จบ turn จริงๆนี่เราก็ flip หงาย Needle Worm มาก็ได้นะ พูดถึงว่านะฮะ เอา monster ของคู่ต่อสู้นี่คือการ์ดห้าใบของใน deck นะฮะ เอาออกนอก อ่า เอาลงสุสานอ๋อฝั่งนู้นลง Psycho Shocker ฮะ ตีเหรอ อ่ะ มีเรามี Book of Eclipse ฮะ คว่ำ monster ทุกตัวไป แต่ว่าไอตัว ไอตัวนั้นนี่คือมันไม่ มันอ๋อมันเป็นโทเค็นไง มันก็เลยคว่ำไม่ได้นะ มาเรามีการ์ด Destruction ฮะ ทิ้งไปให้หมดมือไปก่อน มาทิ้งมามีโอ้โห Hand Destruction อ่ะ Flip Needle Worm ครับ อันนี้จะเป็นตาแรกนะที่เอาเอาเข้าจริงๆนี่ผมก็ยังงงๆในการเล่นอยู่เลยนะแต่ไปเล่นไปนะฮะอ่ะฝั่งโน้นมิวทิ้งหมดครับ แล้วก็ยังไงอ่ะแล้วเราเซตตั้งรับอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะ อาจจะต้องยอมโดนซะแล้วแหละนะดูจากทรงแล้วจบ turn ไปก่อนครับ Needle Worm โดนตีแน่ๆดูจากทรงแล้ว เอาเซตมาเป็น Mystic Tomato ครับ อ่ะ Mystic Tomato ตีมาก่อนฮะลดไปเออ อ่าโดนโอ้ให้โดนโดนสะเก็ดไฟ Doomsday ฮะตีมาด้วยแล้วก็ Psycho Shocker อีก สองพันเก้า หืม ฝั่งโน้นหมอบอีกสองครับ อ่า Metamorph มาแล้วแต่ว่า อืมอ่ะมันน่าจะจบแล้วแหละนะ Metamorph มา อ่ะไปโคนไปก่อนฮะทำลายการ์ด field ฝั่งโน้นไป เออทำลายไปก่อนครับ ฝั่งนู้นมันเหลือการ์ดอยู่สองใบแล้วนะเพราะฉะนั้นคือถ้า Metamorph นี่คือหงายมาปุ๊บนี่คือ จบนะฝั่งนู้นจะไม่มีการ์ดจั่วนะฮะแล้วเราก็จะ เรียกว่าจะเป็นผู้ชนะในตาแรกทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งนู้นตีมาอ่า Metamorph ครับ ปะทิ้งให้หมดมือครับแต่ฝั่งนู้นไม่มีการ์ดทิ้ง ไม่มีการ์ดจั่วฮะจบไปเลยโอ้นี่ฮะตาแรกอาจจะเล่นดูงงๆหน่อยเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันดีกว่านะครับผมไปฮะ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาตาที่สองกันเลยดีกว่าครับเจอกับปีศาจมายานะคางิมารุนั่นเองนะครับ สามปีศาจมายานะมาไปดูกันดีกว่าว่านะเด็กปิดชีพการ์ดบนมือนะฮะ นะเรียกว่าเอาให้คู่ต่อสู้หมดมือไม่มีทางสู้เลยนะจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ มาคางิมารุครับเจอกับเรานะ ก่อนอื่นก่อนใดเรามีการ์ดอ่านี่ Metamorph มาครับ จากนั้นก็ Book of Taiyou ไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเป็นอะไรดี เอา Book of Taiyou เลยก็ได้เนาะนะฮะ ไป จัวลงไปเลยละกันอ่า Book of Taiyou ครับ มางะหงายครับในส่วนของ Metamorph แต่ว่าเราใช้อันนี้ก่อนเลยละกันนะ Hand Destruction ครับ ทิ้งการ์ดสองใบนะ ทิ้ง Dark World Dealing เนี่ยแหละมีอยู่สองใบพอดีฮะ เอา แต่เราทิ้งเป็นไอ้นี่นะฮะ Book of Eclipse ฮะ อ่าเอฟเฟกของ Morphing Jar ครับทิ้งการ์ดหมดมือเพื่อจั่วห้าโอ้หินเวทมนต์เราไปซะแล้ว งั้นเอาเป็น Book of Moon คว่ำไปไหมอ่าคว่ำสิ เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยวการ์ดเออ ขออภัยด้วยละกันนะจอย เรียกว่าตอนนี้คือ เราเล่นอยู่ในเครื่องที่เครื่องมันยังเจ๊งๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออาจจะมีช่วงที่อาจจะมือ อาจจะมือไม่ค่อยดีอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ มา Book of Moon ครับใช้เอฟเฟกต์ฮะ flip คว่ำนะ คว่ำในส่วนของ Metamorph ไป อย่างอ่าเราใช้ reload ต่อเลยเหรออ่ะ reload reload อ่ะ reload ฮะเอาการ์ดสองใบกลับเข้า deck ไปเป็นอ่า Book of Moon คว่ำไปอีก Magician Mallet นี่คือเอาการ์ดนะครับผมนะที่อยู่ในมือนะฮะกลับเข้า deck แล้วก็สับตามจำนวนนะ ซึ่งการ์ดที่เราได้เป็น Needle Worm กับ Morphing Jar และ โอ้โห จบ turn ไปก่อนไปฝั่งเรา ฝั่งนู้นก็จะรู้แล้วนะว่า monster ที่เราลงไปนี่คืออะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือมันก็จะหมอบคว่ำกระจาย อ่ะโอ้ดาบผนึกแห่งแสงแฮะอ่ะหงายเลย โอ้ใช้ดาบผนึกแห่งแสงมันก็หงายมาเลยสิใช่ไหมอ่ะ Metamorpod ฮะ Smashing Ground อีกทำลาย monster หนึ่งตัว ฝั่งโน้นไม่มีมอนหรือยังไงทำไมไม่ ทำไมไม่เอา monster ลงมา มาเรามี Metamorpod ตัวสุดท้ายครับ อืม มาจากนั้นเราใช้ Book of Taiyou ใช้ Book of Taiyou หรือว่าเอา Book of Taiyou แหละนะ ปะ เอาเลยไหมเอา set Book อ่าเอายังไง เออเอายังไงตัวฉันในอดีตเออนะ มา Book of Taiyou ครับ หงายอ่าแต่ว่าเราการ์ด Destruction ก่อน การ์ด Destruction ก็คือทิ้งสองใช่ไหมทิ้ง Mirror Force กับในส่วนของ อ่า Book of Eclipse นะ Book of Taiyou อ่าหงายมาฮะเป็น Metamorpod แล้วก็เราก็ใช้อันนี้ได้นะใช้จากบนมือได้ครับ Book of Moon คว่ำในส่วนของ Metamorpod อีกครั้งหนึ่ง อ่า แต่ว่าเออถ้าพูดกันตามตรงคือ deck ของเรากับ deck คู่ต่อสู้นี่ deck ของเราค่อนข้างที่จะผ่านการ์ดเยอะอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่คือเราจะใช้การ์ดอะไรพวกนี้นี่เราต้องคิดคำนวณเยอะๆนะเพราะว่าไม่งั้นนี่คือการ์ดเรานี่หมดมือก่อนคู่ต่อสู้เสียอีกนะฮะ เออนะครับผมนะเพราะถ้าการ์ดหมดมือก่อนนี่เรามีสิทธิ์แพ้นะ เราแทนที่จะชนะนี่เรากลายเป็นเราต้องแพ้นะเอา Book of Taiyou ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยหินชุบวิญญาณนะ เอาการ์ด Destruction ทิ้งไปก่อนครับ นี่ทิ้งไปอ่ามันมีเราเรามีการ์ดทิ้งถึงสองใบเลยนะอ่า flip มาใหม่ครับ Metamorpod อีกครั้งหนึ่ง มา Metamorpod ฮะจั่วมาอีกห้าครับ เรามีโอ้โหปิดชีพการ์ดบนมือเยอะจังวะฮะ โอ้แต่ว่าเราไม่สามารถที่ใจนี่ได้แล้วนะถ้าเราปิดชีพการ์ดบนมือหมดเลยนี่คือปัญหานี่คือ เรียกว่า อย่างไรดีล่ะเรานี้น่าจะแย่ฮะอ่ะทิ้งการ์ดครับ ทิ้งการ์ดหมดมือไปก่อน เอายังไงเรามีไซโคนด้วยนี่หว่าเราไม่ใช้เนาะ เราไม่ใช้ไม่ใช้อ่ะทิ้งไปครับ มาทิ้งมาเสร็จปุ๊บมันต้องมี เอาไงเราทิ้งไปอีกใบนึงอ่า เรามีอะไรบ้างเนี่ยเนี่ย reload เหรอเอา reload กะ reload ปะอ่ะ มามีการ์ดอะไรบ้างเนี่ย อ่า Book of Eclipse เหรอ อ่า Book of Eclipse ก็ได้ครับ ไปเซตคว่ำไปอีกทีนึงครับสำหรับในส่วนของ Metamorpod การ์ดเราเหลือน้อยแล้วนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะ ฝั่งนู้นมี ห้าใช่ไหม Magician Mallet ครับ เอาการ์ดกลับเข้า deck ไป ตอนนี้เราเหลืออยู่นะ เราเหลืออยู่หกใบแล้วเนี่ยฮะ โอ้ reload การ์ด Destruction ทิ้งไป หรือว่ายังไงดี โอ้โห เราต้องทิ้งสิใช่ไหมอ่ะ การ์ด Destruction ฮะ ทิ้งการ์ดหมดมือ แล้วเราจั่วมาเป็นอะไรเนี่ย โอ้ Club of Ace ถ้าฝั่งนู้นนี่คือ อ่ะ เราต้องเสี่ยงดวงกับการ์ด <laughs> ใบสุดท้ายของเราซะแล้วแหละนะ อ่ะ Club of Ace ไป ไป ฝั่งนู้นต้องจั่วสองให้ได้ครับ ถ้าเราจั่วสองนี่จบเลยนะ อ่า จั่วสองครับ เรียบร้อย อ่า จบเลย ฝั่งนู้นไม่มีการ์ดจั่วครับ อ่า เอฟเฟกของ Book of Eclipse ไม่มีอะไรฮะ นี่เป็นไงล่ะชนะไปครับ โอ้โห ตานี้นี่ก็ เรียกว่าก็เกือบไปเหมือนกันนะครับผมนะ โอ้โห ปาเดี๋ยวไปดูตาสุดท้ายกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะ พักกันอีกสักแป๊บหนึ่งครับผม ไปฮะ
ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณครับ
มาตาสุดท้ายกันดีกว่า เจอกับจูไดเลยละกันนะ มา มาดูกันซิว่าการ์ดหมดมือของเรานะจะ อยากจะ เอฟ ที เค ซะหน่อยก็คือเอา turn เดียวให้มันชนะไปเลยนะฮะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับผมเนาะ มา เอาเป็นอะไรก่อนดีครับผมนะ เป็นในส่วนของนี่ reload ไปก่อนเลยฮะ เราไม่มี Metamorphosis นะ ตัวมาไม่มีอีกเว้ยเฮ้ย reload ไปอีกรอบนึงละกันนะ ปะ reload ไปอีกรอบนึงครับ นะ ยังไงซิอ่ามาแล้วครับผมนะ Metamorphosis มาพร้อมกับ Book of Taiyou เพราะฉะนั้นนี่เราก็หงายไปเลยไหม อ่าแล้วเรา set การ์ด Destruction ก่อน แล้วเราหงายไปเลยครับ Book of Taiyou มา flip หนึ่งครับนี่เป็นไงล่ะเอฟเฟกครับ Metamorphosis ทิ้งหมดจั่วห้า เอาจริงๆการ์ดใน deck ของฝั่งคู่ต้องไอ้คู่ต่อสู้นี่มันจะเยอะกว่าเรานะ งั้นเอาเป็นในส่วนของ Book of Eclipse ครับ เอากลับไปคว่ำเหมือนเดิมนะ คว่ำไปก่อน จากนั้นเรามี Book of Taiyou อยู่สองใบครับ เพราะฉะนั้นเราเซตคว่ำไปหนึ่งก่อน แล้วเราก็เปิดไปเลยละกันครับ Book of Taiyou ฝั่งโน้น <laughs> ฝั่งโน้นก็คงงง มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยนะ อ่ะ เซตอีกครั้งหนึ่งครับ หงายมา Metamorpod แล้วเราก็ใช้การ์ดนี้เลยครับ จากบนมือ Book of Moon เซตคว่ำไปฮะ เอฟเฟกต์มันก็ยังจะใช้ได้อยู่นะสำหรับ Book of Moon นะฮะ แล้วก็ Metamorpod นะ อ่าจั่วมามีหินเวทมนต์สองใบครับ งั้นเราจะต้องเอา อ่ะ ให้คู่ต่อสู้มันจั่วให้ได้นะ ในส่วนของ Club of Ace ครับ เอาได้เว้ยเฮ้ย เออ เรียกว่าผ่านการ์ดในมือของฝั่งคู่ต่อสู้ไปก่อนแล้วก็ละกันนะฮะ ทิ้งการ์ดสองใบครับ อ่ะ หินเวทมนต์ เราเอา Book of อะไรดี เรามีการ์ดอะไรมั่งวะเนี่ย เรามี Book of Tayo อยู่หนึ่งใบใช่ไหม เราจะต้องเอา เอาเป็นอะไรดีอ่ะ จริงๆ มันต้องต้องมี Book of Tayo อีกหนึ่งใบนะ พูดถึงว่านะฮะ แต่ว่าเราเอา Book of Moon มาแทน อ่ะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรแล้วกัน เราเซตหินเวทมนต์ไว้ก่อน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้อยู่ดีใช่ไหม เราก็ต้องใช้ฮะ มา Book of Tayo อ่ะ เปิดไปครับ Metamorpod เปิดอีกแล้ว มา แล้วใช้เอฟเฟกของ Book of Moon ต่อเลยครับ ในการเอามันกลับ <laughs> อ่ะ คว่ำไปใหม่ฮะสำหรับนะ ในส่วนของ Metamorpod Metamorpod บอกกูหงายนะ หงายจนมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ยฮะ อ่ะ ฝั่งนู้นต้องทิ้งการ์ดฮะ โอ้โห มีอยู่เจ็ดใบบนมือใช่ไหม แล้วจากนั้นเราใช้การ์ดหินเวทมนต์ครับ เพื่อที่จะเอาการ์ดสองใบครับผมนะ ทิ้งไปแล้วก็เอาเวทมนต์นะฮะหนึ่งใบมา งั้นเราต้องเอา Book of Tayo มานะ เพราะว่าเราต้องหงายใช่ไหม มา เราหงายต่อเลยครับผมเนาะ เราจะหงาย Book of Tayo ไปหงายอีกครั้งหนึ่งครับ Metamorpod จริงๆ ถ้ามันลงพร้อมกันได้สองสามใบอะไรพวกนี้นี่มันก็ดีนะ แต่ว่ามันก็เรียกว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พูดถึงว่า อ่ะ Book of Eclipse ครับ คว่ำไปใหม่ จากนั้นเรามี Hand Destruction เยอะจังวะฮะ เอา เอาเซตคว่ำไปก่อนสักใบหนึ่งไหม เซตคว่ำไปก่อนเนาะ หรือว่าใช้เลย ใช้เลยก็ได้มั้งนะ เพราะว่าเราก็คว่ำ Book of เราก็คว่ำอยู่เหมือนกันนะ การ์ด Destruction นะไปทิ้งหมดมือจั่วตามที่เราทิ้ง อ่า มีหินเวทมนต์มาพอดี แต่ว่าฝั่งนู้นฮะ เอฟเฟกต์ของ Daddy Lion สเปรย์โทเค็นฮะ ในส่วนของน้องเกสรฮะสองใบ มา Magician Stone ฮะ อ่า เราทิ้งสองพอดีครับ จั่วมาเป็น Book of Tayo อีกครั้งหนึ่ง มา ฝั่งโน้นมีการ์ดอยู่สิบใบ ฝั่งเรามีสิบเอ็ดใบนะ มา Book of Tayo ครับ หงายมาอีกครั้งหนึ่ง เอฟเฟกต์ของ Metamorpod ครับ ทิ้งไป แล้วก็จั่วตามที่เราทิ้ง จากนั้นก็ เออจริงๆก็คว่ำไปก็ได้เนาะ ถูกไหม อ่า จริงๆก็จริงๆน่าจะชนะแล้วนะ พูดถึงว่านะฮะ เอาเป็นอะไรดี นี่ฮะ นี่เอา Dark World Dealing ก็ได้มั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอา Dark World Dealing ครับ ก็คือให้จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะ ใช่ไหมอ่ะ นี่ใช้เลย Dark World Dealing ครับ จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง อ่า แล้วเราก็ทิ้งการ์ดอะไรก็ได้แหละนะ เพราะว่าน่าจะชนะแล้วแหละ เพราะว่าถ้าปิดชีพการ์ดบนมือฝั่งโน้นมันมีห้าใบนะ แต่ว่าใน deck มีสี่ใบไง เราก็จะชนะแล้วนะ พูดถึงว่าเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้อะไรละ นี่ปิดชีพการ์ดบนมือไปเลยครับ เอาให้มันจบจบกันไป นี่ดีว่า deck เรานี่คือแบบไอ้นี่นะ คือเนี่ยแหละฮะ เอฟ ที เค แบบเวอร์ชั่นนะ จี เอ็กซ์ สาม เนี่ยแหละนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า Metamorph ในเกมนี้มันแค่หนึ่งนะฮะ แต่ผมใส่มาสามใบเลยนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นนี่คือต้องหาการ์ดอื่นมาเสริมเพิ่มเติมแต่งนะฮะ หรือไม่งั้นก็คือเราต้องจั่ว Metamorph ให้ได้อะแค่นั้นแหละนะฮะ ถ้าเราจากจะ เอฟ ที เค แบบในคลิปนี้นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ deck นะ ปิดชีพการ์ดบนมือนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณ Super Thanks ของน้องมาเข็มด้วยนะครับผมนะ ส่วนใครอยากดู deck อะไรนะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะ ถ้า deck ไหนที่ผมหาทำได้ก็จะหาทำมาให้ได้ดูกันนะครับผมนะ ส่วนใครครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยละกันนะช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรก็รอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม
Master J P Beats.